นี่ครับสไปโนซอรัสครับผม อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องจัดเดี๋ยวดิ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N.Chrabu Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Jurassic Survival Island กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ ครับก็ EP นี้นะครับผมก็จะพาทุกคน มา craft นะครับนี่ก็คือว่าผมได้ทำภารกิจ ทำ quest นั่นแหละครับจนนี่นะครับได้มีอุปกรณ์ขั้นใหม่มาแล้วนะครับนี่อุปกรณ์น่าจะเป็นที่หลอมเหล็กหรือเปล่านะผม ก็ยังไม่ได้ลองนะครับแล้วก็นี่นะครับก็จะเป็น ตู้เก็บของที่เป็นเหล็กกับไม้นะครับ แล้วก็มีชุดหลายอย่างเลยนะมานะครับส่วนบ้านนี้ก็จะมีอิฐมาแล้วนะ เนี่ย อุปกรณ์เหล็กมาแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็ damage ค่อนข้างเยอะนะ จะพูดถึง damage ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ย อันนี้ก็ damage 30ดาบก็ damage 30แต่หอก damage อันนี้หอกนี่ damage 37นะครับ ก็จะประมาณนี้นะมีให้ craft เยอะขึ้นนะครับผม ก็ไมค์ที่ผมใช้ก็คือว่าเป็นไมค์จากหูฟังบลูทูธนะครับไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทดลองนะ แต่ปกติก็คือว่า ผมจะ ใช้ไมค์ของเครื่องนะครับซึ่งบางทีมันอาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบบ้างนะครับผม <laughs> ก็เลยลองใช้ไมค์บลูทูธนะดูนะครับผม ไมค์ตัวเก่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันเขาไม่มีรูแจ็คไอ้ 3.5 มาให้นะครับ เป็นแบบต้องใช้ บลูทูธอย่างเดียวหูฟังบลูทูธอย่างเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับ เจ้านี่ก่อนเลยเนี่ยผมอยากได้มากเนี่ย เจ้าเนี่ย เจ้า oven เนี่ย ตัวนี้นะครับ มันคืออะไรเนี่ย floor อะไรเนี่ย Ding food ที่ทำอาหารเหรอ เฮ้ย แล้วอันเนี้ย โอเมทัลอ๋อนี่ตัวนี้จะเป็นที่เผาเหล็กนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นที่ทำอาหารที่เผาเหล็กจะประกอบด้วยอิฐตัวแดงตัวนี้นะ เนี่ย ซึ่งอิฐแดงตัวนี้ผมไม่รู้ว่า craft ที่ไหนนะ craft ที่กองไฟได้ไหม มันก็ craft ไม่ได้อะดิ นี่คือเหตุผลที่ว่าผมต้อง craft ตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย craft เจ้าตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะใช้หิน 25 นะครับ ใช้ซีเมนต์ 10 นะครับ ซีเมนต์เนี่ย ซีเมนต์ส่วนผสมของซีเมนต์ก็คือ ซีดนี่นะฮะ ก็คือน่าจะทรายเนาะ แล้วก็จะเป็นไขมันสัตว์นะครับเนี่ย เจ้า animal อะไรเนี่ย fat เนี่ย แล้วก็จะมี ผลไม้สีม่วงนี่นะครับ ผสมกันเนาะ ก็จะได้ซีเมนต์นะครับ แต่ผม craft ไปแล้วแหละซีเมนต์เนี่ย เดี๋ยวผมเอาซีเมนต์ออกมาก่อน โอเค จากนั้นก็ใช้หินนะ หิน อยู่นี้ คือผมก็ทำเป็นโซนของไว้แล้วนะครับ แบ่งหมวดหมู่ไว้เนาะ โอเค จากนั้นเรามา craft กันเลยนะครับ เจ้านี่ก่อนนะ craft เจ้านี่ก่อนนะครับ ผม craft มาเลยนะครับ 1 อันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ นี่ผมจะไว้ตรงนี้นะครับ เอากระโดดดิ <laughs> เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเปิดตรงนี้ craft ได้ว่านี่นะครับ อิฐ craft ที่นี่นะครับผม ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมผม craft เจ้าตัว เผาเหล็กไม่ได้นะครับ เนี่ย ก็คือว่าอิฐก็ต้องมา craft ที่นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปเอาอิฐมาก่อนนะ อิฐก็ได้จากหินอิฐนะครับ จะอยู่บริเวณ เกาะกลางเลยนะ เกาะกลางนะครับ หินอิฐจะเยอะมากเลยนะครับ เกาะที่ผมอยู่ก็จะมีประมาณก้อนเดียวให้ขุดนะครับ ส่วนเกาะสุดท้ายนี่จะเป็นเกาะที่เกี่ยวกับแร่เหล็กนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวอิฐผมเอาไว้ไหนเนี่ย ผมก็ลืม เดี๋ยวขออนุญาตหาของกันนะครับทุกคน <laughs> เอาไว้ไหนวะ เดี๋ยว นี่ไง อิฐ โอเค มา เดี๋ยวเราคราฟอิฐก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยจะคราฟ เนี่ยครับ เขาใช้อิฐ ก็คือใช้ เนี่ยหินอิฐเนี่ย2นะครับ ต่อ1อิฐก้อนบล็อกเนาะ โอเค เขาต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย ผมก็ลืมดู เดี๋ยวใช้อิฐเท่าไหร่ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ลืมครับ10โอเค10ก็ต้องใช้20ใช่ปะ พอ10เราคราฟเลยครับผม โอเค ตอนนี้ก็ของก็อยู่ในตัวแล้วนะ แล้วก็ใช้ได้อีก ในการคราฟ ขาดหิน นะครับ หิน เดี๋ยวไปดูหินกัน หินผมก็คราฟไปเยอะนะ นี่ไง เอ้ย ไม่ใช่คราฟไปเยอะ ผมไปขุดมาไว้เยอะ ไม่ใช่คราฟไปเยอะสิ ดังนั้นเราคราฟเลยนะครับผม โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยว หนักกระเป๋าครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ของก่อนนะ ซีเมนต์น่าจะอยู่อันนี้ โอเคเก็บซีเมนต์อิฐอันสุดท้ายโอเค เดี๋ยวผมเอาแร่เหล็กออกมาด้วยเลย ประมาณนี้ ชัดชัดชาชาดาชาดาเนี่ยเดี๋ยวคนทุกคนดูดิครับพระอาทิตย์ ของเกมนี้นะ <laughs> โอ้โหยิ่งกว่าสุปยุปราคาอะไรเนี่ย <laughs> โคตรแจ่มครับผมแต่สีสวยนะเนี่ยเอาจริงดูดิ ทุกคนดูดิ อันนี้คือยามเช้านะครับเนี่ย โอ้โหสีสวยนะพระอาทิตย์น่ะ บรรยากาศแบบกำลังแบบ แหมได้ที่เลยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาคราฟเจ้านี้กัน เดี๋ยวผมจะเอาไว้ นี่ เอาไว้ห่างๆกันหน่อย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเตาเผาเหล็กนะใช่ไหมเดี๋ยว กดเข้าไปดูก่อนเฮ้ย อ๋อใช่เลยนะครับเนี่ย จะมีเหล็กแผ่นเหล็กก้อนนะครับอันนี้เหล็กแผ่นจะใช้เหล็กก้อน2นะ ดังนั้นผมคราฟเหล็กแผ่นมาก่อนนะครับ เท่าไหร่ดีเต็มแม็กเลยดิ โอเคตอนนี้ผมก็ได้เหล็กแผ่นมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับโฆษณาเข้านะครับผม ถึงปิดเน็ตยังไงก็โฆษณาเข้าเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูอันนี้คราฟอะไรบ้างอ๋ออันนี้ก็จะเป็นเหมือนกองไฟนะครับสามารถคราฟอาหารได้ ครับโอ้มีคราฟกระจกได้ด้วย ก๊าซเนี่ยอ๋อเป็นกระจกโอเค ก็สามารถคราฟได้หลายอย่างแล้วนะโอเคครับ ต่อไปสิ่งที่ผมอยากได้นะนั่นก็คือชุด นะครับชุดตัวนี้นะครับนี่ชุดหนังนะครับชุดระดับ2นะ ที่ผมจะคราฟเลยนะครับ ชุดระดับ1ก็ใส่อยู่แหละหรือว่าผมจะยังไม่คราฟดีวะ อยากคราฟอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรอยากคราฟครับทุกคน งั้นคราฟเลยแล้วกันนะไม่รีรอนะครับ ก็ใช้อะไรบ้างเดี๋ยว อันดับแรกน่าจะใช้นี่แหละ นี่แหละ แล้วก็หนังอยู่ไหนเอ่ย หนัง มา ผมจะพาทุกคนมาคราฟชุดต่อเลยนะครับผม ชุดก็เขาจะใช้หนังนะครับ6นะสำหรับหมวกนะอันนี้สำหรับหมวกนะใช้ไฟเบอร์5นะครับใช้แล้วก็ใช้ขนสัตว์1นะผมคราฟเลยนะชุด1 ส่วนเสื้อนี่ก็จะใช้หนัง8นะครับไฟเบอร์6นะครับแล้วก็หนังสัตว์เนี่ย ขนสัตว์เนี่ย3นะครับเอาก็ craft เลย ต่อไปนะครับกางเกง ก็จะใช้หนัง9นะครับใช้ไฟเบอร์4แล้วก็ ขนสัตว์2นะผม craft ต่อไปนะครับก็คือว่ารองเท้านะครับใช้ หนัง5นะครับไฟเบอร์3เนาะแล้วก็ ขนสัตว์อีก1นะครับ ครับ ตอนนี้ quest อะไรผ่านอะไรผ่านมาเนี่ย quest อะไรผ่าน น่าจะ quest ชุดผ่านแล้วนะครับผม นี่ครับก็จะมี quest หลายอย่างให้ทำนะครับนี่ก็จะมีแบบ tame ดิวโล มี tame เทอร่าโนดอนเนี่ยมีฆ่าแมงมอสมีฆ่าแรดเนี่ยครับแล้วฆ่าอะไรเนี่ยแองกิโล ก็มี quest ใหม่ๆเพิ่มออกมาเยอะเลยนะครับ แต่อันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของกันนะครับทุกคน เอาหนังไว้นี้ด้วยแล้วกันนี่ มาหลังจากนี้เราก็เปลี่ยนชุดครับผมเข้าไปที่หน้าตัวละครนะครับก็เริ่มเปลี่ยนเลยนะครับ ส่วนชุด เลเวล1เดี๋ยวผมจะไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับนี่เป็นไงทุกคน โอ้โห คือนักรบยิ่งขึ้นนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บชุดไว้ที่บ้านก่อนนะ ชึบ ไหนชุด เราก็เก็บเลยนะครับนี่ โอเค ส่วนไข่เนี่ยที่ผมได้ไปฟาร์มมาเนี่ยก็ถือว่าฟาร์มยากเลยนะ เนี่ยไข่แต่ละชนิดเนี่ยก็จะถือว่าฟาร์มยากมากนะครับผม แม้กระทั่งไข่เจ้าเทอร่าโนดอนน่ะ ก็ถือว่าฟาร์มนะได้มาแค่12เองนะครับผม ก็ยากมากเลยนะแต่ก็พยายามอยู่นะครับ พยายามฟาร์มเรื่อยๆนะ <laughs> โอเคสิ่งต่อไปที่ผมจะ craft นะครับผม นั่นก็คือ อันนี้จะเป็นขวานใช่ปะ อันนี้ก็จะเป็น เสียมเนาะ ผมอยาก craft นี่นะครับก็คือเสียม ระดับ2นะครับกับขวานระดับ2ก็คือ pickaxe อะขวานระดับ2นั่นแหละ แต่ก็ใช้ไม้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมไม้ผมพอหรือเปล่านะ ถ้ายังไม่พอก็ ต้องไปฟาร์มครับผม อ๋อพอครับถ้าอย่างนี้พอโอเคเดี๋ยวผมเตรียมของก่อนนะครับ ขออนุญาตเตรียมของก่อนนะเฮ้ยน่าจะอยู่นี่ดิ โอ้อยู่นิดเดียวเองเหรอ อันนี้หนังอันนี้อะไร โอเคสิ่งต่อไปเชือกผมเก็บไปไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน ผมต้องหาเชือกก่อน โอ้มีอันเดียวเองเหรอ เฮ้ย จริงดิ มาดูการคราฟก่อนนะครับ ผมต้องการคราฟเจ้านี่นะครับ อ๋อ เชือกใช้แค่เส้นเดียวเองพอนะครับ ขวานในระดับ2นะครับ จะใช้เป็นไม้ท่อนเล็กนะครับ3เนาะ จะใช้เป็นอันนี้ครับ เจ้ากระดูกเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าจะใช้กระดูก ที่เราได้จาก ไดโนเสาร์เนี่ย ได้จากสัตว์เนี่ย2นะครับ มาคราฟเป็น1อันเนาะ ก็เป็นเหมือนการหลอมกระดูกนะครับ ก็จะใช้เยอะมากอยู่นะ ใช้4นะครับผม แล้วก็จะใช้เชือก1นะครับ เชือกการค้าก็ได้จากการค้าใบไม้นี่นะครับ มาทำเชือกเนาะ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ เราคราฟขวานก่อนนะ คราฟอันนี้ด้วย หลังจากนั้นผมอยากคราฟอีกก็คือว่าผมอยากคราฟอาวุธนะ ถ้าคราฟอาวุธคราฟได้ช่องไหนอะ <laughs> เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง จะต้องมาคราฟที่เจ้านี่นะครับ โอ้โห อันนี้ใช้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ใช้เหล็ก9เหล็กผมไม่พอสิ เหล็ก12เหล็กไม่พอหอกเนี่ย แต่ผมอยากได้ดาบแต่ดาบ damage แค่30เองนะ ส่วนหอกเนี่ย damage 37เลยนะ โอเค เดี๋ยวค่อย craft แล้วกันนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย bug อะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาตของเก็บก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปหาเหล็กกันนะครับผม เดี๋ยวตัดตอนไปเจอที่ map นี้นะ map สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยนะครับผม โอเคครับ ครับ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังจะว่ายไปที่เกาะที่2นะครับผม ทุกคนเห็นอะไรนะไหมหรือเปล่าครับผม <laughs> แรดครับผม โอ้โห ยุคไดโนเสาร์มีแรดด้วยเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องแรดนะครับ มีภารกิจฆ่าเขาอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เอาเรื่องจัด เดี๋ยวดิ <laughs> อะไร โอ้โห เนี่ยมี quest ฆ่าเขาอยู่นะครับผม ธนูยิงเข้าปะเนี่ย เดี๋ยวลองก่อนนะครับ เฮ้ย เข้าอยู่ มาสี่น้องแรด อ้าว เอาลูกธนูหมด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาฆ่านะ ต่อไปเราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะที่3นะครับผม ไป กันเลย เกาะที่2ผมก็คือผมได้มาสำรวจทั้ง3เกาะแล้วแหละ ก็มี เจอไดโนเสาร์เกือบทุกชนิดแล้วนะครับ ยกเว้นมังกรนะครับ ผมไม่รู้ว่ามังกร ไปหาที่ไหนนะ <laughs> ยังไม่เจอเจ้ามังกรนะครับผม อันนี้ก็คือเจ้าอะไรเนี่ย เจ้าสเตโก คงไม่กัดนะ โอ้เจ้าสเตโกนะครับ มีอะไร อุ้ย นู่นไง ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ นี่ครับ สไปโนซอรัสครับผม อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องจัด เดี๋ยวดิ โอ้โห มาดูเฉยๆ พาทุกคนมาดูเฉยๆ โอ้โห จะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็คือก้อนอิฐนะครับ อิฐอันเนี้ย เนี่ยนะครับ อิฐที่ใช้ทำนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทดลอง อุปกรณ์ ขั้น เขาเรียกอะไร ขั้น2นะครับ ขุดนะ เนี่ย อุปกรณ์ขั้น2ขุดนะครับผม ตัวใหญ่ๆจะเป็นขวานนะ อันนี้จะเป็น pickaxe นะ โอเค เดี๋ยวลองขุดกันนะฮะ จะได้เยอะไหม โอ้ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ ได้พอๆกันนะ <laughs> ไม่ต่างกันเยอะนะครับ โอ้โห สไปโนอย่างโหด นี่นะครับ ขุดไปด้วยดูสไปโนไปด้วย เอ้ย มันเอาอีกแล้ว เอาเรื่องจังเนี้ย <laughs> หนีก่อนครับทุกคน เฮ้ย อันนี้ขุดไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไงเหล็ก นี่นะครับ คือก้อนเหล็กนะครับผม เดี๋ยวเราจะขุดกันเลยนะ เฮ้ย อ้าว ทำไมขุดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว คิดว่าขุดไม่ได้ โอ้โห ผมคิดว่าใช้อุปกรณ์ขั้นที่2ขุดแล้วแบบจะได้เยอะขึ้นนะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับผม แค่พังยากขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ โอ้ ดังนั้นเดี๋ยวผมใช้ ก็คือว่าถ้าอุปกรณ์ขั้นนี้พังผมก็จะใช้แบบ อุปกรณ์ขั้นแรกนะครับ เป็นคนขุด เป็นที่ขุดดีกว่าเนาะ มันพังง่ายนะ คราฟง่ายด้วย อันนี้มันคราฟยากครับผม เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ในน้ำตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ลง ดำลง อุ้ย เนสซี่ เย็ดเก้ เนสซี่อยู่นี่เหรอ แล้วมันจะออกยังไงวะเนี่ย ทุกคน เฮ้ย มันมาหาผมนี่ โอ้ เดี๋ยว อะไรเนี่ย มีแต่ตัวเอาเรื่องจัด <laughs> <laughs> โอ้โหใจเย็นๆเนสซี่โอ้โหอยู่นี่นี่เอง แล้วยังเหลืออีกฉลามอีกนะครับผม อันนี้ผมก็จะมาขุดอิฐนะครับแล้วก็ขุดเหล็กนะ มาหาฟาร์มอิฐฟาร์มเหล็กนะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนมาท่องโลก ใบใหม่ด้วยนะครับผมเนี่ยแต่ผมยังไม่เห็นอีมังกรนะ ไม่รู้มังกรอยู่ไหนเนี่ยอันนี้นี่นะครับมันก็คือเนสซีนะครับผม ตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเคขุดเลยครับผมเจอทรายก็ขุดทรายนะครับ ขุดหมดครับตอนนี้ เอ๊ะอิฐนี้น่าจะขุดได้นะโอ้ยโอ้ย หินไม่ขุด โอ้โหนู้นหิน เหรียญด้วยเราต้องไปขุดนะครับต้องกลับไปขุดก่อน เป็นไงครับทุกคนเนสซีครับผม นี่นะโอ้โหพี่เขาลอยน้ำอยู่ในกลางทะเลสาบป่ะ <laughs> โอ้โหไปเจอตัวอะไรอีกไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย โอ้ไทรเซราทอปโอ้โหตุ้ยหนุ่ยจัง <laughs> ไทรเซราทอปนะครับผมโอ้ อันนี้ก็เจ้าเทอร่าโนดอนนะครับนี่ เจ้าเทอร่าโนดอนจะอยู่นี้ด้วยนะ เฮ้ยอันนี้ โอ้แองเกียวโลครับผมมันดุไหมเนี่ย โอ้ไม่ทำอะไรนะครับผมนี่โอ้โห ดูหางเขาดิ เย็ด <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โหตุยหนุ่ยมากเลย <laughs> ตอนผมมาสำรวจผมก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมวิ่งหาแต่ของนะเฮ้ยสไปโนอีกแล้ว ไปใกล้มันไม่ได้ด้วยมันวิ่งใส่ เดี๋ยว ต้องขุดไปด้วยต้องมองไปด้วยครับแอบมองเธออยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> อุ้ยจุบอุ้ยจุบอุ้ยจุบอุ้ยหนีดิ มาไหม ไม่มา ไม่มาก็ดี <laughs> เอาหาของต่อครับผมอุ้ยนี่ไงแมงมอสแมงมอสทำร้ายไหมเนี่ย โอ้แมงมอสไม่ทำอะไรครับผมแมงมอสครับทุกคน เนี่ยก็เจอไดโนเสาร์หลากหลายชนิดเลยนะสำหรับเกาะที่3เนี่ยเกาะเหล็กเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปฟาร์มเหล็กข้างบนก่อนนะครับ นี่หินเหล็กนะครับ เอาทำไมฟาร์มไม่ได้อะ ฟาร์มได้แล้ว เฮ้ยเจอไข่คิดตันด้วยไข่คิดตันโอ้โหเก็บโอ้ได้2แล้วโอ้ชิลเลยตอนนี้ ไปทางไหนดี เดี๋ยวนะ ไปทางไหนกันดีทุกคนอึบติดอะไรเนี่ย แองเกโลด้านหน้าแองเกโล ผมยังไม่เจอมังกรนะทุกคน ไม่รู้มังกรไปอยู่ตรงไหนนะครับ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไร เย็ดเคทีเล็กครับทุกคนโอ้ เดี๋ยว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 โอ้โหเอาเรื่องจัดทีเล็ก ทีเล็กมันทำตัวตลกมากเลยทุกคนดูดิ ทีเล็กนะเนี่ยเฮ้ย ผู้พัฒนา ทีเล็กโอ้โหทำทีเล็กเหมือนแบบ <laughs> เหมือนของเล่นลูกผมเลย <laughs> โอ้ทีเล็กเลยเนี่ยโอ้โหสุดจัดสุดจัด อุ้ยอุ้ยไข่คิตตัน ไม่เก็บไม่ได้ นี่นะครับทีเล็กนะครับทุกคน โอ้โห เขาจะเดินไปไหนเนี่ย ยะ เอาละครับเจอเกือบทุกชนิดแล้วมังกรผมอยากเห็นมังกรมากเลยเอาจริงเกมเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าจะไปหา ดูมังกรได้ที่ไหนเนี่ย <laughs> หาครับหาครับช่วงนี้อยู่ในช่วงหาครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตฟาร์มทรัพยากรไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน อันนี้ก็เหมือนว่าผมมาพาคราฟเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นใหม่2ชิ้นนะที่เรา ได้เพิ่งได้คราฟมานะครับผม ก็จะมีไอ้เตาที่ว่า ผลิตเนื้อย่างเนื้อนะครับแล้วก็สามารถ คราฟเจ้าอิฐก้อนได้ด้วยนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเตาเผาเหล็กสามารถคราฟอุปกรณ์เหล็กนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเตาเผาในตัวนะครับแล้วก็คราฟอุปกรณ์เหล็กไปในตัวเลยนะครับก็คือง่ายดีนะครับ โอเค ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ จะพาทุกคนมาสำรวจแบบเยอะๆเลยก็ เดี๋ยวจะพาทุกคน มาแบบหาไล่ฆ่าไล่อะไรตาม quest กันอยู่นะครับผมเพราะว่า ผมก็จะต้องเริ่มทำ quest แล้วนะ quest ฆ่าเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตอัพแบบอุปกรณ์โจมตีแบบให้มันเป็นแบบขั้นสูงๆก่อนนะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มเหล็กต่อ ก่อนนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนายชาบูชา นาย ชาบู Channel ให้ผมด้วยนะครับผมก็พูดถูกแล้วนี่หว่า โอเค ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เกมนี้ก็ สิ่งที่ผมจะต้องผจญภัยอะไรใหม่ๆ ก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะทำได้กี่ EP นะครับ เดี๋ยวก็มาลองดูกัน สำหรับ EP นี้ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ